นี้กลับมาหมายเดิมนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาไปโดนตรงนู้นใช้เมกะแบสเกิร์ฮันติ้งนะตัวเล็ก Say, would you stand your ground. If I lose mine, even if it takes me a long time to realize that I'm wrong, and I'm singing a song with lyrics that don't rhyme, I keep fading away. น้ำลงเยอะนะฮะน้ำลงก่อนวันนั้นผมได้คันน้ใหม่เป็นคันยอดนิยมครับไฟเทล4ฟุต10เบส26เป็นด้ามตรงนะครับเราประกรบกับ CQBFs แลวก็เหยื่อดที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเหยื่อแฮนด์เมดนะครับงานไทยทำของนัทแจ็ก ที่ขายคันให้ผมเขาแถมมาให้มาลองใช้ใดูมาเทสคันมาในตัวด้วยมันมีเบ็ดท้ายตัวเดียวน่ารักดีฮะไซ รู้จะหาผลงานได้หรือเปล่าวันนี้อากาศเย็นมากสี่ส่วนลมหวังว่าจะไม่ลงน้ำนะวันนี้เพราะอากาศเย็นมากๆหนาวเลย มื่อกี้นะท็อปโทรมาคุยด้วยเริ่มกันต่อนะครับไม่รู้ระดับน้ำเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าโดนผมนอนก็ไปแล้วมั้ง Me a long time to realize that I'm wrong and I'm singing a song with lyrics that don't rhyme. I keep by lying. Wake up one day. I'm pieces, I'm breaking. ดูมันยุบยวบนะไฟเทลผมว่านายมอ,อกอพวกสปูนตามลำธารอะไรเงี้ย

ะไปตกกลางแดดทำไมใช่ไหมครับในเมื่อมันมีที่ร่มๆให้ยืน this water holy don't turn thought บางนี้ตรงนั้นมีตัวขึ้นอนี่ย <laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับยัดขึ้นยัดขึ้นยัดขึ้น ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรโุงเองแปลกๆเลยปลาตัวนี้เฮ้ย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 ไม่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 ไล่ลุงลุงลุงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง ปลากสูบก็ไม่ใช่ปลากระสูบครับใช่ไหมกระสูบครับกระสูบนะโอ้ยพอเลยสวยเก๋เก๋เยอ่ยมเลยอ,อ,อ๋ได้แล้วครับรอยอลตัวครับได้แล้วครับอันนี้เป็นเหยื่อแฮนด์เมด ที่นันแจ็คให้มากับคันไฟเทลนะครับปลดล็อกขยะตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับเอเคกล้องด้วยครับร้ครับเดี๋ยวเราทำปอมป่อยเขาเลยนะ เที่ยแฮนเมดที่นัาแจก๊กเขาแถมให้มาจากพันไฟเทลนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครนะผมมันนี้เอาขึ้นฝั่งนะครับก็มีไซส์ครับไซโลได้ โหลดแน่ได้ครับปล่อยเขาปล่อยเขานะลุงให้มันไปออกลูกไปแล้วครับ falling to breaking Thank you i